สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม รู้หรือไม่ ผู้ประกันตนปัจจุบัน สามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทน ด้วยตนเอง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Self Service และในกรณีที่ ยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ยื่นได้กี่กรณี ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา ของสำนักงานประกันสังคม มาดูกันนะครับ วิธีการยื่น ขอรับสิทธิประโยชน์ด้วยตนเอง ผ่าน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่จำเป็นจะต้องเดินทาง ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม มีขั้นตอน ง่ายๆเพียงแค่4ขั้นตอน เรามาดูกันเลย นะครับ มาดูขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบเว็บไซต์หลักของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าสำนักงานประกันสังคม เมื่อแสดงหน้าต่าง เว็บไซต์ประกันสังคม สังเกตดู เมนู ด้านบน และให้ ไปที่ เข้าสู่ระบบ ประกันสังคม ทับสมัครสมาชิกมุมขวาด้านบน ดับเบิลคลิกเข้าไป มาดูขั้นตอนที่ 2 เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับจะแสดงหน้าต่าง ระบบผู้ประกันตน กรอกรหัสผู้ใช้งาน รหัสผู้ใช้งานก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และรหัสผ่าน จากนั้น คลิกปุ่ม เข้าสู่ระบบ ในกรณีที่ไม่เคยเป็นสมาชิก ของระบบผู้ประกันตน นะครับให้ผู้ประกันตนสมัครสมาชิกก่อน โดยสังเกตดู แล้วก็คลิก สมัครสมาชิก อ่านข้อตกลงอ่านรายละเอียดแล้วเลื่อนลงมานะครับแล้วใส่เครื่องหมายถูก ฉันยอมรับข้อตกลง ในการบริการแล้วก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เพียงแค่นี้ท่านก็จะเป็นสมาชิกระบบผู้ประกันตน ท่านสามารถเข้าไปเช็ค หรือว่าท่านสามารถเข้าไปยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบนะครับ e-self service ได้เลยมาดูขั้นตอนที่ 3 กัน หลังจากที่เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลือกเมนู ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง วงเล็บ e-self service จะอยู่บรรทัดแรกเลย ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 3และขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้าย ระบบจะพาผู้ประกันตนเข้าสู่หน้าจอระบบ ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง e-self service โดยผู้ประกันตนสามารถดูข้อมูลของผู้ประกันตนด้วยตนเอง ข้อมูลการส่งเงินสมทบ ประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ สถานะการทำธุรกรรมและสามารถเลือกยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน ซึ่งกรณีที่ประกันสังคมให้ยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถทำได้ 4 กรณีเท่านั้น ได้แก่กรณีที่ 1 เป็นกรณีชราภาพ กรณีที่ 2 เป็นกรณีว่างงาน กรณีที่ 3 เป็นกรณีสงเคราะห์บุตร กรณีที่ 4 เป็นกรณีคลอดบุตรบางคนบางท่านถามเข้ามาว่า ทำไมเมื่อเข้าไปที่ขอนะครับ รับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม ทำไมได้แสดงให้เห็นเพียงแค่การยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน สงเคราะห์บุตรและคลอดบุตร บางคนทำไมไม่เห็นกรณีชราภาพ บางคนทำไมไม่เห็นกรณีว่างงาน สังเกตดู คนที่เป็นผู้ประกันตนจะเห็นเพียงแค่การยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีคลอดบุตรเท่านั้น ซึ่งสาเหตุที่ไม่เห็นกรณีชราภาพและกรณีว่างงาน เพราะว่า ในกรณีชราภาพ ท่านจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ท่านจะต้องมีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถึงจะแสดงให้เห็น ในกรณีขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ และในกรณีว่างงานก็เช่นเดียวกัน ในกรณีว่างงานท่านจะต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตน นะครับ โดยที่ฝ่ายบุคคลแจ้งออก ถึงจะแสดง ให้เห็น การขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน อันนี้คือเหตุผล นะครับ อันนี้คือเหตุผล เพียงแค่นี้ 4 ขั้นตอน ท่านก็จะสะดวกรวดเร็ว ในการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนจากสำนักงานประกันสังคม 4 กรณี หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลย ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ